สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับตี๋สนมนะครับผมวันนี้ จะมาแนะนำนะครับวิธีที่ หลายๆคนก็ขอมานะครับผมคือทำยังไงให้ น้ำมันเต็มกองนะครับผมเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูดีกว่ามา นี่นะครับผม ก็มีหลายๆคนนะครับทักมาว่า ทำยังไง น้ำมันถึง เต็มกองของผมทำไม่ได้เลย หลายๆท่านทักมานะครับผมก็เดี๋ยว ผมมาแนะนำวิธีนะครับผม ก็ มันจะมีกองอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันจะมีไอตัววาล์วเขาเรียกว่าวาล์ววาล์วไล่ลมนะครับผม วาล์วไล่ลมตรงนี้ประมาณตรงนี้แหละ แล้วก็จะกดแล้วก็ลมลมมันก็จะออกน้ำมันก็จะลงเต็มกองครับแต่ตัวนี้มันไม่มีวาล์วอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถอดกรองออกมาแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมัน ออกจากกรองก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้น้ำมันก็ออกจากกรองหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เฮ้มาเราใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเปิดก๊อกน้ำมันกัน ปึ๊บ เห็นไหมครับน้ำมันเริ่มลงมาแล้ว ปึ๊บ เห็นไหม สังเกตดูว่าน้ำมันค่อยๆไหลค่อยๆไหลลงมานะครับผม เห็นไหมครับสังเกตดูไหมว่าน้ำมันมัน น้ำมันลงมาแค่นี้ครับ มันลงได้ไม่เต็มก๊อก วิธีของผมก็คือ ผมจะ เขย่านะครับผม เขย่าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ ลงเต็มเอง เนี่ยเนี่ยวิธีของผม เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วครับครึ่งหนึ่ง นะครับ ค่อยๆเขย่าเขย่าไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยให้มันเป็นฟองอากาศ เห็นไหมขึ้นมาแล้ว มันจะค่อยๆมีฟองอากาศไหลขึ้นตามสายนะครับผม แต่ผมเอากล้องกันดูใกล้ๆดีกว่า นี่ เห็นไหมมีฟองอากาศเล็กค่อยไหลขึ้นตามสายไป เขย่าเขย่าไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องใจร้อน นะจะมีฟองอากาศไหลขึ้นตามสายนั่นนั่นแหละ เดี๋ยวน้ำมันค่อยๆลงเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดนะครับผม เห็นไหม ใกล้เต็มแล้ว ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผม ถ้ามันยังมีฟองอากาศอยู่ไหลขึ้นอยู่นะแสดงว่าน้ำมันมันก็ ค่อยๆลงเรื่อยๆนะครับผม ถ้าทำแล้วมันไม่มี ขึ้นแสดงว่า โอเคเอาแค่นั้นพอ นะครับผม เห็นไหม ผมก็จะใช้วิธีนี้ครับผม นี่เห็นไหมครับ เห็นไหม ขึ้นเกือบเต็มแล้ว ก็ได้ประมาณนี้แหละเอาประมาณนี้แหละไม่ต้องให้มันเต็มมาก นะครับผม โอเคนะครับผมเห็นไหม เกือบเต็มเลย ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับผม สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม